สวัสดีค่ะ การเจาะลึกข้อมูลวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่ว่าโมเดลธุรกิจที่ดีเนี่ยเอ่อมันต้องเริ่มจากการตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคนเราก่อนเลยนะคะ
ครับ ซึ่งวันนี้เราดูจากวิดีโอ สอง ชิ้นนะครับ ที่เขายกกรณีศึกษาของ Aimstar Network มาอธิบายเรื่องนี้
ค่ะ ในวิดีโอเขาพาไปดูองค์ประกอบที่ Aimstar เน้นมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ทั้งบริษัท ผลิตภัณฑ์ ระบบแล้วก็แผนรายได้
ใช่ครับ โดยมีคอนเซปต์หลักๆ เลยคือ ให้ในสิ่งที่มนุษย์ต้องการ ซึ่งเอ่อแหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ว่า ปัจจุบันก็คือเรื่องสุขภาพ ความงาม แล้วก็รายได้นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เขาเรียกว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จ สี่ ประการเลยดีกว่า ปัจจัยแรกที่เขาพูดถึงคือบริษัท
ครับ เรื่องบริษัทนี่เขาจะเน้นเรื่องความมั่นคง ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็เอ่อสิบแปด ปีแล้ว บริหารด้วยเงินสด
นานเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งด้วย คุณหมอลภา คุณหมอพนิน ที่เขาบอกว่าอยากมอบสิ่งดีๆให้ผู้คน
ครับ จุดนี้แหล่งข้อมูลเขาให้ความสำคัญนะ เรื่องความมั่นคง ความยาวนานเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็พูดถึงผลประกอบการรวมด้วยนะครับ
เท่าไหร่นะคะ
เอ่อตัวเลขที่เขาให้มาคือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วก็มีระบบออนไลน์ที่ทันสมัย
โห ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับปัจจัยที่ สอง คือเรื่องผลิตภัณฑ์ สินค้าต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องมีคุณภาพ มีนวัตกรรม ในวิดีโอใช้คำว่าเหมือนคำใช้เองเลย
อ๋อ แต่เขาไม่ได้มีโรงงานเอง
ไม่ได้เน้นตรงนั้นครับ แต่ใช้โนว์ฮาวกับเงินทุนเนี่ยไปเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากแหล่งผลิตชั้นนำแทน
มีตัวอย่างเด่นๆไหมคะที่เขาพูดถึง
มีครับ อย่าง Vital Star น้ำมันรำข้าว อันนี้จากข้าวไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Gamma Oryzanol สูง หรือ Multipro โปรตีนหลายแหล่งที่เพิ่มเอ่อ Well Moon Lacto Shield
อ๋อ มีพวกสกินแคร์ด้วยนี่ค่ะอัสนี่
ใช่ครับ อัสนี่นี่เขาบอกว่าผลิตจากโรงงาน top ห้าของโลกเลย
อืม การเลือกใช้ผู้ผลิตข้างนอกเก่งๆ ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งเนาะคะ ทีนี้ปัจจัยที่ สามล่ะคะ
ปัจจัยที่ สาม คือ ทีมและระบบครับ ความสำคัญของทีมที่คอย support ที่เขาเรียกว่าระบบการเรียนรู้ที่ต้องเข้าถึงง่าย
ค่ะ แล้วปัจจัยสุดท้าย อันนี้ดูเหมือนจะเน้นมากเลย คือความเชื่อมั่นและความเข้าใจ
ใช่ครับ เขาเน้นว่าต้องเชื่อมั่นใน สาม ปัจจัยแรก แล้วก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยนะ เช่น ลองใช้สินค้าอย่างยาสีฟันที่เขาบอกขายไป หก ล้านหลอด หรือแคลเซียมเม็ดตัวใหม่
อ๋อ ค่ะ พอมีพื้นฐาน สี่ อย่างนี้แล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญคือ เครื่องมือสร้างรายได้ที่เรียกว่า แผนธุรกิจ Star Matching Tool
ครับ ตัวนี้เป็นแผนแบบ สอง สายงานหรือ binary ซึ่งเอ่อเขาอธิบายว่ามันถูกออกแบบมาให้ง่ายกว่าแผนแบบเดิมๆ ที่อาจจะต้องเปิดหลายสายงาน
จุดที่น่าสนใจคือ เขาเน้นว่าแผนนี้เนี่ยมุ่งสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะ ไม่ใช่ว่าต้องขายเก่งมากๆ หรือเป็นการลงทุนเป็นหลัก
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่แผนจับคู่จ่ายด้วย คือเขาบอกว่าถึงโตข้างเดียวก็ยังมีโอกาสได้ผลตอบแทนบางส่วน
แล้วการเริ่มต้นการเข้าถึงล่ะคะ ยากไหม
ตามที่วิดีโอบอกคือค่อนข้างง่ายครับ สมัครฟรี ต่ออายุฟรี เริ่มรับรายได้เมื่อสะสมครบ พัน พี วี ก็ได้เป็น Supervisor
พี วี นี่คือ Point Value คะแนนสะสมจากการซื้อสินค้านะคะ
ครับ แล้วการรักษาสิทธิ์รายเดือนก็แค่ สามร้อย พี วี เอง ก็ประมาณ พัน-สองพัน บาท ไม่ได้บังคับลงทุนเยอะ
แล้วรายได้หลักๆล่ะคะ มาจากทางไหนบ้าง
ก็มีหลายทางครับ ที่เขาพูดถึงหลักๆ ก็กำไรขายปลีก โบนัสลูกค้า วี ไอ พี โบนัสสาขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพัน พี วี แรกของคนที่สปอนเซอร์มา
มีโบนัสส่วนตัวด้วย
ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก พี วี ส่วนตัวที่เกินพัน แล้วก็มีโบนัสทีม อันนี้สำคัญ คือทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์คำนวณจากยอดทีมอ่อน
มีอีกตัวที่ดูเหมือนเขาจะให้ความสำคัญมากๆ Star Matching Bonus ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ Star Matching Bonus อันนี้คือจ่ายโบนัสโดยคิดจากโบนัสทีมแข็งของคนที่อยู่ในสายเลือดเรา คือคนที่เราดูแลโดยตรง แล้วก็ลึกลงไปอีกหลายชั้น
ชั้นแรกให้เยอะมากตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ชั้นแรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ชั้น สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดหลั่นกันไป เขามองว่าตรงเนี้ยแหละ คือรายได้หลักที่มั่นคง ถ้าสร้างทีมได้ดี ความโปร่งใส การจ่ายเงินตรงเวลา อันนี้เขาก็เน้นย้ำ
สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราได้มาจากวิดีโอ สอง ชิ้นนี้ ก็คือ Aimstar เขาวางโครงสร้างธุรกิจ โดยอิงกับการตอบสนองความต้องการพื้นฐาน สุขภาพ รายได้ ผ่านสินค้าคุณภาพ กับแผน Star Matching ทู ที่เน้นสร้างเครือข่ายผู้บริโภค
ถูกต้องครับ โดยมี สี่ ปัจจัย คือบริษัท ผลิตภัณฑ์ ทีม ระบบ และความเชื่อมั่น เป็นเสาหลักตามคำอธิบายในแหล่งข้อมูลเลย
มีประเด็นหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาย้ำบ่อยเหมือนกันนะคะ คือเรื่องความสำคัญของการเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยในโมเดลนี้
ครับ นั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายได้เลยนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นโมเดลธุรกิจแบบนี้ของบริษัทไหนก็ตามเนี่ย การที่เราทำความเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง บวกกับระดับความเชื่อมั่นที่เรามีต่อระบบนั้นๆนะครับ มันจะส่งผลต่อแนวทางและก็โอกาสในการสร้างความสำเร็จในเส้นทางธุรกิจนั้นๆ ของแต่ละคนได้อย่างไงบ้าง
ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่เอมสตาร์
Business Intelligent Group.
สร้างธุรกิจด้วยใจสร้างผู้นำด้วยการเรียนรู้